ถามเรื่องเคลือบเซรามิกกับเคลือบกราฟีนมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ทางร้านแนะนำให้เคลือบกราฟีนไปเลย ทั้งเงากว่าและมีความคงทนกว่า ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่ร้านบอกหรือเปล่า
กราฟีน <laughs> สายกราฟีนเป็นไง
เอ่อเท่าที่ผมไปทำที่โซแนกเนี่ยกราฟีนมันประมาณ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเคลือบแก้ว
ของเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกอ่า
เออสักอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าราคาเนี่ยโหมันต่างกันแบบเกินครึ่งนะ
อืม
ผมก็เลยไปเคลือบแค่กราฟีน
ครับ
อืม
มันเหมือนกับสมมุติว่าไอ้เคลือบแก้วเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ สิบ เม็ด
อ่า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 
ในการเคลือบ ไอ้กราฟีนเนี่ยมันประมาณ เจ็ด เม็ด
นี่
ครับ
เออ
นี่
ประมาณนั้น
ผู้รู้จริงชัดเจน
ไม่ได้รู้จริงก็จำเขามาพูดนั่นแหละ
<laughs> ไออันนี้ลองจริงๆไงคนลองจริงๆ
เออ
แล้วเป็นไงคือเรื่องของการดูแลรถการล้างรถอะไรเงี้ยดี
ก็ง่าย
ง่ายใช่ไหม
มันแบบ คือถ้าเราไม่ได้เป็น expert เหมือนพี่เคียงอะไรเงี้ย เหมือนโซแนกคนที่ทำโซแนกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เราดูไม่ออกหรอก
ครับ
อืมก็ลื่นเลยนะฮะ
เออนะฮะ ครับ
ก็เลือกได้ทั้งคู่
ลื่นนี่หมายถึงแมงวัน
เลือกได้ทั้งคู่เลือกได้ทั้ง
ลื่นเออ
ฉี่โซแนกลื่นนะ
คู่
เออ